สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้ช่วงบ่ายไปเก็บภาพบรรยากาศการขนย้ายวัวนะคะ การเดินทางกลับคอกของวัวค่ะ มีทั้งแบบที่เดินเท้าแล้วก็ใช้รถพ่วงขนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะมีรถพ่วงมาให้เลือกชมหลากหลายเลยค่ะ ของแต่ละฟาร์มก็ไม่แตกต่างกันค่ะ เป็นรถพ่วงที่ใช้รถไถพ่วงลากค่ะ มาติดตามชมกันเลยค่ะ นอกจากชาวนาจะใช้รถไถนะคะในการไถพรวนต่างๆแล้วนะคะ รถไถยังสามารถนำมาพ่วงกับรถพ่วงบรรทุกวัวได้ค่ะ ซึ่งถือว่าก็ใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่าจริงๆค่ะ สำหรับรถพ่วงนี้นะคะก็ต้องมีทะเบียนด้วยค่ะ ต้องเป็นที่ยอมรับของ Straßenverkehrsamt หรือว่าของกรมทางหลวงค่ะ แล้วก็จะมีบริษัทนะคะที่เขารับทำรถพ่วงสำหรับพ่วงลากสัตว์ค่ะ ก็มีหลายบริษัทค่ะ สังเกตได้ตามป้ายของรถนะคะ การใช้รถพ่วง รถขนย้ายสัตว์ที่ได้มาตรฐานก็จะทำให้การเดินทางของวัว ไม่มีปัญหาไม่เกิดอุบัติเหตุค่ะ หรือว่าลดการสูญเสียได้น้อยลงค่ะ และดูแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ในการขนย้ายสัตว์ค่ะ ค่อนข้างจะลำบากค่ะ ทั้งดึงทั้งฉุดทั้งลากค่ะ สำหรับชาวนานะคะที่นำวัวเข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เขาก็จะมีพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่าก็จะมีรถพ่วงลากนะคะ หายไปสักระยะหนึ่งแล้วก็จะวนกลับมารับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ประมาณ 2-3 รอบได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนนะคะ ในการที่จะคิด จะใช้หรือว่าจะซื้ออุปกรณ์สำหรับขนย้ายวัวค่ะ ตัวอย่างนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าชาวนาก็ให้ความสำคัญในการเคลื่อนย้ายสัตว์มากค่ะ แล้วก็เป็นกฎข้อบังคับของกฎหมายด้วยค่ะ ในการขนย้ายสัตว์ที่เจ้าของฟาร์มหรือว่าผู้ขนย้ายนะคะ จะต้องมีรถที่ได้มาตรฐานค่ะ แต่ว่าถ้าหากฟาร์มไหนไม่ได้มีวัวเยอะแยะมากมายนะคะ ก็จะมีบริษัทค่ะ ที่เขารับเหมารับขนส่งรับขนย้ายค่ะ มีบริษัทที่ทำหน้าที่แทนค่ะ โดยที่เจ้าของฟาร์มไม่ต้องลงทุนซื้อรถลากรถพ่วงแบบนี้ค่ะ ดูจากสภาพแล้ว ราคาก็คงจะค่อนข้างสูงค่ะ อย่างคันนี้ค่ะที่วิ่งผ่านไป สำหรับคลิปนี้ถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับรถคันสีเขียวนี้น่าจะเป็นของบริษัทรับเหมาขนส่งค่ะ ดูใหญ่โตแล้วก็ได้มาตรฐานค่ะ แข็งแรงมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ Lert Farm ได้มีโอกาสได้ไปชมงานนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าเลย แล้วก็ช่วงบ่ายนะคะ มีความรู้สึกว่าทุกคนให้ความ สำคัญกับงานนี้มากเลยค่ะ ทั้งที่การขนย้ายวัวนะคะ ก็น่าจะมี ค่าขนส่งหรือว่าต้องใช้ต้นทุนสูงค่ะ แต่ทุกคนก็ยินดีมีความสามัคคีกันค่ะ นำวัวร่วมมาประชันการประกวดแล้วก็ประมูลค่ะ เห็นแล้วก็ชื่นชมค่ะ นอกจากชาวนาผู้ที่ทำการเกษตรในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จะได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลแล้วนะคะ ทุกคนก็ร่วมแรงร่วมใจกันค่ะ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เขาจึงมีการก่อตั้งสมาคมนะคะ ของแต่ละอำเภอหรือว่าแต่ละตำบลค่ะ เพื่อช่วยกันในการประคับประคองกิจการของฟาร์มวัวของพวกเขาให้ไปได้รอดค่ะ หรือว่ามีปัญหาอะไรพวกเขาก็จะปรึกษากันค่ะ เห็นได้ว่าชาวนาเขาจะช่วยเหลือกันค่ะ ไม่เอารัดเอาเปรียบกันค่ะ ถ้าวัวของเขามีปัญหานะคะ เขาก็จะจัดการให้เรียบร้อยค่ะ ไม่มีการนำเอาวัวที่มีปัญหามาขายทอดตลาด ให้เกิดความเสียหายเกิดแก่กับพี่น้องการเกษตรด้วยกันค่ะ ถือว่า ในเรื่องนี้พวกเขาก็ซื่อสัตย์ต่ออาชีพค่ะ หลังจากที่รถบรรทุกวัวบรรทุกวัวกลับไปหมดแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคิวของ วัวนะคะที่อยู่ไม่ไกลค่ะสำหรับฟาร์มที่อยู่ไม่ไกลเขาก็จะให้เดินเท้ากลับคอกค่ะ ซึ่งระหว่างทางนะคะก็จะมีการขึงเชือกไปตามแนวทางเดินของวัวค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ส่วนแม่วัวพันนมที่ยังตกค้างอยู่นะคะ เจ้าของฟาร์มก็ได้มาขนกลับไปจนหมดค่ะ ดูรถพ่วงของเขาแล้วก็มีความทันสมัยนะคะ สะดวกเหมาะกับการใช้งานค่ะ วัวสามารถเดินขึ้นได้อย่างง่ายนะคะ ทันสมัยมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าในเมืองไทยมีแบบนี้หรือเปล่าคะ ส่วนคันที่เห็นข้างหน้านี้นะคะ เป็นรถบรรทุกขนย้ายสัตว์ ที่ดูทันสมัยมากเลยค่ะ แล้วก็น่าจะจุได้เยอะด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะสำหรับคลิปการขนย้ายสัตว์ค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ